ONE จับมือกองทัพบกแน่นต่อสัญญาจัดมวยที่ลุมพินีอีก สอง ปี ONE Championship องค์กรศิลปะการต่อสู้และป้องกันตัวระดับโลก ประกาศขยายความร่วมมือกับกองทัพบก ในการจัดการแข่งขันที่สนามมวยเวทีลุมพินี อย่างต่อเนื่องไปอีก สอง ปี โดยมีเป้าหมายร่วมกันเพื่อพัฒนาระบบนิเวศมวยไทย และยกระดับมวยไทยสู่ระดับโลกอย่างยั่งยืน นับตั้งแต่ที่ ONE เริ่มต้นจัดศึก ONE ลุมพินี นัดปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการนี้ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ทันที จากกระแสตอบรับอันร้อนแรงของแฟนมวยทั่วประเทศ จนสามารถทะยานขึ้นสู่เรตติ้งอันดับหนึ่ง ทั้งในกลุ่มรายการศิลปะการต่อสู้ที่ออกอากาศในสัปดาห์เดียวกัน และยังเป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับทุกรายการที่จัดการแข่งขันในช่วงเวลาเดียวกันในประเทศไทย ความยิ่งใหญ่ของ ONE ในฐานะผู้จัดการแข่งขันกีฬาศิลปะการต่อสู้ระดับโลก ถูกเน้นย้ำด้วยตารางการแข่งขันที่ถ่ายทอดสดอย่างต่อเนื่อง ผ่านเครือข่ายพันธมิตร ครอบคลุมทั่วโลกทั้งช่องทางโทรทัศน์และโซเชียลมีเดีย โดยแบ่งประเภทของรายการออกเป็น ONE ลุมพินี จัดการแข่งขันต่อเนื่องทุกค่ำคืนวันศุกร์ในช่วง prime time ของเอเชีย รวมแล้วมีการจัดอีเวนต์ณสนามมวยเวทีลุมพินีประมาณ สี่สิบห้า ครั้งต่อปี โดยมีศึกใหญ่ประจำไตรมาสจำนวน สี่ ครั้งต่อปี ต่อด้วย ONE Fight Night ออกอากาศสดในช่วง prime time ของสหรัฐอเมริกา จัดการแข่งขันณสนามมวยเวทีลุมพินีเป็นประจำทุกเดือน ตรงกับช่วงวันเสาร์ตามเวลาประเทศไทย รวมอีก สิบสอง อีเวนต์ต่อปี หรือเดือนละ หนึ่ง ครั้ง ทั้งนี้ไม่รวมถึงศึก ONE Number ที่เป็นศึกใหญ่ที่สุดในบรรดารายการของ ONE ทั้งหมดที่จะหมุนเวียนไปตามประเทศต่างๆที่เป็นพันธมิตรอีก สี่ ครั้งต่อปี การที่ ONE ตัดสินใจเดินหน้าจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องที่สนามมวยเวทีลุมพินี ถือเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันมวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังและมีกระแสตอบรับที่ยอดเยี่ยม ส่งผลให้ ONE ลุมพินีกลายเป็นรายการมวยอันดับหนึ่งของไทยณปัจจุบัน โดยศึก ONE ลุมพินีที่จัดการแข่งขันทุกค่ำคืนวันศุกร์ถ่ายทอดสดสู่ผู้ชม หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกทำให้แฟนกีฬาทั่วโลกได้รู้จักศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างลึกซึ้งมากขึ้น รวมถึงช่วยเปิดประตูให้ยอดนักสู้ชาวไทยได้มีพื้นที่แสดงศักยภาพและสร้างชื่อเสียงในระดับโลกมากขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ความร่วมมือระหว่าง ONE กับกองทัพบกตลอดช่วง สาม ปีที่ผ่านมายังช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยจากการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและธุรกิจที่เกี่ยวข้องอีกด้วย โดย ONE สร้างรายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยสูงกว่าราว สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาทต่อปี ซึ่งถือเป็นแรงสนับสนุนสำคัญที่ช่วยผลักดันทั้งวงการมวยไทยและภาพลักษณ์ประเทศไทยในเวทีโลกได้อย่างเป็นรูปธรรม และนี่ก็คือเรื่องราวความร่วมมือระหว่าง ONE องค์กรศิลปะการต่อสู้และป้องกันตัวระดับโลกที่ตัดสินใจขยายสัญญากับกองทัพบกเพื่อจัดอีเวนต์ ONE ลุมพินีและ ONE Fight Night ออกไปอย่างน้อยอีก สอง ปี โดยมีเป้าหมายร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว คือการพัฒนาอุตสาหกรรมมวยไทยให้เติบโตยิ่งขึ้นบนเวทีระดับโลก